สวัสดีครับคุณผู้ชมสังคมที่อยู่ร่วมกันโดยมีการช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันนะครับถือว่าเป็นความน่ารักและก็เป็นการอยู่ร่วมกันแบบมีความสามัคคีนะครับเพราะทุกคนนะครับสามารถช่วยเหลือกันได้โดยหากทุกคนไม่ได้ยึดติดในตำแหน่งหน้าที่นะครับโดยเฉพาะคุณลุงคนนี้นะครับแกก็มีอายุกับเจ็ดสิบปีแล้วครับแต่แกนั่งอยู่ในป้อมนะครับก็เป็นรปภนะครับแกก็ยังเดินทางมาช่วยคนนี้ยกนะครับเพราะจริงๆแล้วหน้าที่ของแกก็คือคอยดูแลลูกค้าเวลาเข้าออกนะครับจดชื่อนะครับจดที่อยู่นะครับแล้วก็จดทะเบียนรถแล้วคอยโบกรถเวลาเข้าออกแค่นั้นนะครับแต่ก็เห็นคนนี้นะครับต้นกล้วยมันหนักมากนะครับแกก็ยังเดินทางอุตส่าห์มาช่วยนะครับคนนี้ก็ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับนี่นะครับหลังจากได้ต้นกล้วยมานะครับเราจะนำต้นกล้วยนะครับเอามาย่อยนะครับคุณลุงคนนี้เขาก็เป็นคนสวนนะครับมีหน้าที่ตัดต้นไม้มีหน้าที่ตกแต่งสวนนะครับและเขาคร่ำหวอดในวงการสวนในวงการตัดต้นไม้มาหลายสิบปีกันเลยทีเดียวเรียกว่าอาชีพของเขาคือคนจัดสวนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับเขาก็มีความขยันนะครับในการทำงานนะครับนี่แหละครับชีวิตคนเรานะครับถ้ามีความขยันนะครับขยันไม่อดตายนะครับและอีกอย่างนึงครับเขาเป็นคนที่มีความสามารถในการเก็บเงินเก็บเงินเก็บทองได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับชีวิตคนโสดเหมือนกันนะครับคนที่มีความขยันและมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับลุงรปภที่อุตส่าห์มาช่วยงานนะครับ